มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับอืมครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
สายใหญ่ครับสายใหญ่ สายใหญ่เข้าอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับปลานิลครับนะนะไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
เบ็ดเขา
ยังยังครับดูคันครับดูคัน อ่าได้เรียบร้อยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนะนะมาแล้วครับของใหญ่เลยครับ มาครับมา
อ๋อ
มาแล้วครับของใหญ่ครับนะนะอืม
ดูดูตักดูตัก
โอ้ดูไปครับดูไปครับโอ้โหครับอืม ยังยังยังไม่อ่อนแรงครับ ยังครับยังครับมาครับมาก่อนครับ มาก่อนครับมาก่อนครับ อืม
ไม่ยอมครับ
หนักมากเลยครับนะนะ
นี่บอกไงเลย
เอ้ย
ใส่สองใส่สามตัวนี้
มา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 ยังครับยังครับยังครับมาเลยครับ มาครับรอตักครับ
เอา
เอา
สู้
สู้ครับสู้ครับวันนี้มาไม่ยอมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับนักล่าตามฤดูกาลครับ สำหรับวันนี้ครับกลับมาที่บุรีรัมย์ครับนานะ วันนี้พามาซ้ำไหมก่อนที่จะกลับบ้าน วันก่อนครับนานะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้มากับป๋าครับสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะนั่งสองคนครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับนะนะ ไปกันเลยครับ มาครับนะนะตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมที่จะเริ่มไม้แรกกันแล้วครับนะนะ ก่อนที่จะไปเริ่มไม้แรกครับนะนะฝากนะนะกดติดตามให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มไม้แรกกันเลยครับ มาเออจะถีกระทางเด้อลูกหลานขออนุญาตหาปลาเด้อ ลูกหลานมันๆเด้อ สาธุ มาไปกันเลยครับ มารอลุ้นปลาหมานตัวแรกไปพร้อมๆกันเลยครับนะนะ ไปกันเลยครับ
นี่เฮียอยู่นี่ ไม่ยี่ดีอยู่นี่
ไม่เลย
ไม้เจอสองท่อนแล้ว
ไม่มีกระสอบน้ำด้วย
เจอสองท่อนแล้ว หนักไหน
ป๋าเจอของใหญ่แล้วครับนั่นนะ ดึงขึ้นมาก่อนครับ
สองไงกับเบิ้งเบ็ดแน่
<laughs> เออของใหญ่จริงๆครับ ปลาได้กระดูกปลาวาฬมาแล้วครับนั่นนะ แค่กระดูกมันนั่น จัดของใหญ่ก่อนเพื่อนเลยครับนั่นนะวันนี้ ไปต่อเลยครับ
อืมของเขาเลยครับ
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับประมาณตัวแรกของปลาครับ
โอ้ปลา
ปลาอะไรปลา
ปลาตะเพียนปลาขาวตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนครับ ปลาจัดประมาณตัวแรกไปแล้วครับตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ
อ้าว
ประมาณประมาณ
โอ้วันนี้ใช้ใช้เบ็ดของ
เรียบร้อยครับ
เอฟ ซี ด้วยนะ
เอฟ ซี เอามาให้ใช่ไหมป๋า
ใช่ ลุงลุง
มอบเบ็ดให้ป๋าครับวันนี้ป๋าเอามาจัดให้ชมครับวันนี้ ได้ประมาณตัวแรกไปแล้วครับ
ผม
ต่อเลยครับ เอาโดนครับมามาครับ
อืม
ประมาณตัวแรกมาแล้วครับ
ไว้ดีว่ะ
เรียบร้อยครับนะนะประมาณของเรามาแล้ว มาใส่สวยๆครับนะนะ เต็มมือครับเต็มมือ มา ประมาณตัวแรกตัวแรกแหกหมานมาแล้วไป ไปเลย ได้แล้วก็ได้ครับนะนะประมาณตัวแรกของเราวันนี้ครับ มาลุ้นกันต่อเลยครับ มา ต่อกันเลยครับ เรียบร้อยปลาหมาน มาอีกแล้วครับนะนะ ปลาจัดอีกแล้วครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับ
เบ็ดอ่อนซะเหลือเกิน ยกพาไปบุกขึ้น
สำหรับหมายนี้ครับมีแต่ไซส์สวยๆครับนะนะ เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปของเราเลยครับวันนี้ จมไปแล้วครับนะนะมาแล้วครับมาแล้ว
อืม
มาแล้วครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับโอ้ใสสวยเลยครับนะนะ เรียบร้อยครับ เรียบฝ่ามือครับนะนะ โอ้เต็มมือครับตัวนี้ เรียบร้อย เพิ่มเติมอีกแต้มครับ ไป สวยๆมาแล้ว มาครับไปต่อเลยครับนะนะ สำหรับวันนี้ครับนะนะ มาลุ้นกันเลยครับว่าเราจะได้งัดของใหญ่ไหมครับนะนะ ฝากนะนะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้จะได้งัดของใหญ่ให้นานารับชมไหมครับวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
อืมอืม
เพิ่มเติมอีกแต้มครับป๋า
อื ม
เรียบร้อยตะเพียนสวยๆ
เตรียมก่อนตะเพียนก่อนขั้นแรกเก็บตะเพียนก่อน
สำหรับหลายๆคลิปครับนะนะ พลาดปลาใหญ่ไปหลายรอบครับสายขาดบ้างครับ ขอขาดบ้างครับนะนะ นะนะ คอมเมนต์มาใน ใต้คลิปครับนะนะ บอกว่าให้เพิ่มขอบ้างเพิ่มสายบ้างครับวันนี้จัดให้แล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะขาดอีกไหมครับวันนี้
ทางนี้ลดสายลดขอ ทางนั้นเพิ่ม
ไปต่อครับ มาครับนะนะโอ้
มีไซส์
กลางอากาศครับกลางอากาศมาเลย
ลอย
โยนลงไปปุ๊บกลางอากาศเลยครับเพิ่มเติมอีกแต้มครับ กินกลางอากาศครับตัวนี้ โยนลงปุ๊บลากไปเลย ไปเลยมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับอือครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เข้าอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับปลานิลครับนะนะไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ยังยังครับดูคันครับดูคัน อ่าได้เรียบร้อยครับ ปลานิลไซส์สวยๆมาอีกแล้วครับ คันเบ็ดน้ำมิ่งครับ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ครับ
เขาพนมรุ้ง
มอบให้ป๋าครับวันนี้
หมานครับ
ออกงานครับ
หมานมาก
วันนี้เอามา test ให้แล้วครับ
หมานโคตรๆเลยครับ
มันๆครับ ขอบคุณน้ามิ่งด้วยนะครับ ที่มอบคันเบ็ดคันนี้ให้ครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ถอนครับมาอีกแล้วครับถอนมาเด็กแล้วมาอีกแล้ว
อืม ครับต่อเนื่องเถอะ
เติมเติมอีกแต้มครับนะนะ
ต่อเนื่องเลยบัดนี้
เริ่มมาแล้วครับ มาเรื่อยๆครับ ต่อเนื่องอีกแต้มครับ เรียบร้อยครับไป มาแล้วครับมาแล้วครับนะนะมาแล้วครับของใหญ่เลยครับ มาครับมา
อ๋อ
มาแล้วครับของใหญ่ครับนะนะอืม
ดูดูดูตักดูตัก โอ้
โอ้ดูไปครับดูไปครับโอ้โหครับอืม
โอ้ อืมอืมอืม
ของใหญ่ครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ตั้งคันครับ มาครับ ยังครับยังครับ
ยัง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 
อืม ยังยังยังไม่อ่อนแรงครับ ยังครับยังครับมาครับมาก่อนครับ มาก่อนครับมาก่อนครับ
โอ้
อืม
ไม่ยอมครับ
หนักมากเลยครับนะนะ
นี่บอกไงเลยครับ
เอ้ย
ใส่สองใส่สามจน
มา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 ยังครับยังครับยังครับมาเลยครับ มาครับรอตักครับ
เอา
อ๋อ
สู้
สู้ครับสู้ครับวันนี้มาไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเออ
ไม่ยอมครับอ่อนแล้วครับอ่อนแล้วครับ มาครับ ตักฝาตัก
เออ เอ้
เรียบร้อยครับนะนะสุดยอดครับ
ย
อ่า
เออใส่สามเหรอมั้ง
ใหญ่ๆมาแล้วครับ
นี่ไม่ยอมเลยครับวันนี้
มาครับนะนะ เรียบร้อยครับไซส์ใหญ่ๆครับวันนี้ สุดยอดครับผม
ข้าจับด้วย
อืม
ผมไม่ยอมเลยวันนี้
อืม เอาหลุดแล้ว
เอาเอาเอาเข้าเข้านั่นก่อน
เอารูไปเลยครับ
อ่า
เรียบร้อยครับสุดยอดครับ
นี่เบ็ดอยู่นี่
<laughs>
โอ้เขาเล่นไฟ
เปลี่ยนสายปุ๊บกินปั๊บเลยครับนะนะ
เออ พูดถึงไม่กี่คำเองมาเลย
เรียบร้อยครับนะนะไซส์ใหญ่มาแล้วครับ
มาจนได้ เรามีเงาแน่ ไม่รู้สึก
อืมมาแล้วครับมาแล้วครับปลาโดนอีกแล้วครับ มาแล้วครับไซส์ใหญ่ด้วยครับ
เอาออกเด้อเอาของเจ้าออกเด้อ
เอา มาครับโดนไซส์ใหญ่ด้วยครับมา
เตรียมเตรียมไว้
ไหวไหมครับป๋าไหวไหม
อ๋อใหญ่เหมือนกันค่อยตักนะ
โอ้ปลานิลครับ ปลานิลปลานิล
มันโอ้มันติดไม้ด้วยดิ
ติดไม้ด้วย เอ้ย
ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัวมันก่อนเห็นตัวมัน
เมื่อกี้เห็นตัวมันอยู่นะ
หลุดแล้วป๋า
เอ้ยเซ็งอีดีว่ะ
เอาขึ้นมาก่อน นี่ขออยู่นี่
เมื่อกี้เห็นตัวปลาอย่างใหญ่นะ
นี่เสียดายเนาะ โอ้ย
เห็นตัวปลาเลยดิ
ปลานิล
อืม
ไปโบ้เมื่อกี้น่ะ
อืม พันไม้เฉยเลยนะ
ใช้เกินโลแล้วเมื่อกี้น่ะ
เออไงอยู่ดิ บ่ต้องมุดนี่นะ
อืม เสียดายครับนะนะ
อืม
พลาดไปอีกแล้วครับ
มันตึงนี่นะ
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่
อืม ของใหญ่เกิน
มาครับนะนะ ของใหญ่อีกแล้วครับ
ของใหญ่แล้วครับ
ของใหญ่เข้าอีกแล้วครับอ๋อหลุดเลยครับมา
เฮ้ยขาดจ้อย โอ้ยอุตส่าห์ยอมยอมเลยเด้
พลาดอีกแล้วครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับหาใหม่ครับ แม่
ขาดหลุดมันหลุดซื่อๆได้นี่
คันของน้า เอฟ ซี มอบให้ครับวันนี้ กินดีมากเลยครับ
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด ไอ้นี่มีของใหญ่ครับนะนะ
ลงไวผม
อืมมา เรียบร้อยเพิ่มเติมอีกแต้มครับ
อันนี้รถอีกสี่วะ
<laughs>
ดึงลงวับเลยไหม
ถอนเลย ถอนโดนตัวครับ มาไป
นี่ไวขนาดวับลงเลย
มาครับนะนะตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรครับได้เวลาที่จะต้องกลับแล้วครับนะนะ สำหรับหมายนี้ครับพอได้งัดของใหญ่ให้นานารับชมครับ แล้วก็วันนี้ครับต้องขอขอบคุณ คันเบ็ดจาก น้ามิ่งด้วยนะครับที่มอบคันเบ็ดให้ป๋าครับวันนี้ แล้วก็เป็นชุดสายครับ ชุดสายหน้า ของร้าน ป้ายเชียงกลางครับ ที่มอบอุปกรณ์ดีๆให้เรามาตกในวันนี้ครับ ฝากนะนะกดติดตามให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับป๋าต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
มาครับส่งงานนะนะครับปลาที่ได้ของเราวันนี้ครับนะนะ ดูของป๋าก่อนครับวันนี้ อือหือครับ มีแต่ไซส์สวยๆครับ ปลานิลด้วยครับนะนะ ถือว่าสุดยอดครับปลานี้ นี่มาดูของผมบ้างครับ มาครับ ใส่สวยๆครับวันนี้ได้งัดของใหญ่ครับนะนะ ขอให้นานาได้รับชมครับ ปลาเล็กปลาน้อยครับพอสมควรครับ สุดยอดครับหมายนี้ครับ